ดูดน้ำใส่นาทามอีกก่อน แห้งเขากำลังออกก่อนแห้งจนเหลืองละไห้หนึ่ง ดูดที่ต่อกระเจ้า มีโอกาสดูแต่มื้อนี้บ่อนนี่ ว่า กระเจ้า บุกเบิกเฮ็ดนาบ่เลยบ่อนดูดน้ำลงไป ก็เจ้าให้โอกาสแต่มื้อนี้ เบิดมื้อนี้ก็เบิดซิดบ่มีบ่อนดูดบัดนี้ เจ้าสิบุกเบิกเฮ็ดให้นาบ่นี่แตะเก่าทางเที่ยวตัวนี้ อันนี้ก็เจ้าจะเฮ็ดเป็นให้นาบ่เลยบ่นี้ก็เจ้าจะเฮ็ดทางออกไปพี่บัด ทางนี้ถือว่าไปบ่ได้ อันนี้คลองลงไปนี่ก็เจ้าก็จะ ทาให้ดูดน้ำพ่อก็เจ้าก็สิถมแล้ว เพราะว่าดินก็เจ้าเนาะ ประเทศคลองน้ำลงไปใส่นาเจ้าของดิ ก็เจ้าพ่อแล้วกัน ยังบ่ทั่วอยู่ดูดใส่หน้ากระเจ้าแล้วก็ปล่อยลงไปใส่คลองพุลงไปใส่หน้าเจ้าของอยู่ลุ่มพุ อันนี้ก็เจ้าอยู่บุกเบิกตันเลยแล้วก็เจ้าให้ดูดพ่อนี่ก็เจ้าก็ ถมและคลองนี่ ก็เจ้าเจียดทางข้ามไปนี่เลยบัดนี้ ดูดใส่คลองลงมาก็มาต่อลงมานี่ ต่อลงมานี่มาพี่ เฮ็ดคลองลงมาเด้ อ่าลงมาใส่นี้มัน ใส่หน้าตัวเองมันแห้งแห้งให้นี่ เขากำลังออกบัด มันก็แห้งกระเตินนี่จนเหลืองล่ะ ก็แห้งกระเตินดูดน้ำใส่เหลือให้เดียวเนี่ยมันแห้งแห้งจูนะครับมีอยู่ มีครูให้อยู่แถวนั้นแต่ให้เดียวนี่แห้ง เบิ่งให้นี่ก็ เบิ่งเขาให้นี่ จึกแท้นี่ แห้งแห้งนะแห้งกระเตินอยู่ น้ำลงมาใส่นี่ กระเจ้าก็เร่งอยาก ดันเพราะว่ากระเจ้าจะเฮ็ดหน้านี่เฮ็ดคลองผ่านดินกระเจ้ากระเจ้าสิบุกเบิกเฮ็ดเป็นให้หน้าบัดนี้ กระเจ้ากระทาให้ดูดน้ำพ่อแล้วกระเจ้าสิถมและนี่หม่องคลองขุดมานี่ ถมคลองกระเจ้าสิเฮ็ดเป็นให้หน้าลงพุ่นแล้วบัดนี้ทางก็สิเฮ็ดไปพุ่นบัดนี้ทางนี้สิบ่มีเด้อบัดนี้ กระเจ้าสิตัดไปเลยทางนี้บ่มีอยากได้เฮ็ดเอาเองว่าซั่น งานเข้าอีกบัดนี้ เมื่อสิได้แก่เขามาทั้งพี่อีกแล้วนี่ เพราะว่าก่อนสงกรานต์นี่ได้เกี่ยวแล้วเขานี่